ค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Orawan enjoy channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสไลม์ทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะแป๊บหนึ่ง จุดๆนะคะ ก็นี่จะเป็นสไลม์ทั้ง 6 ตัวของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสีแรกกันเลย ก็จะไล่จากน้อยไปมากนะ ก็โอเค
ลมใส่หม่อมฉันไม่เข้าใจจริงๆเพคะ
นะคะก็ เรามาชิมดู นี่คือโปรกันแล้วนะ
ที่จะทำให้นางปทุมมา ดาวเด่นสิ้นใจ ยังไงเหรอเพคะ ข้าจะส่งนางไปให้เสือขย้ำ
แข็งนะคะ สีใสนะ เดี๋ยวยืดได้หรือเปล่าเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ายืดได้ไหม นะคะ ก็นี่นะ
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ และก็มีคอลลาเจนด้วย
เราจะมาแผ่กันดีกว่า
เนี่ย คอลลาเจนคอฟฟี่ จากเนเจอร์กิฟ
เป็นที่แผ่ทาบกล้อง นะคะก็ กลิ่นหอมด้วยนะ
เสริมสิ่งดีๆแบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัด
โอเคกล้องขยับโอ้ยกล้องขยับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย นะคะ กลับมาแล้วนะ ก็เป็นตัวนี้ นี่จะเป็นสีขุ่นนะคะ มันนิ่มมากนะ
จะตอบกันประมาณทุกวันต้องวางแผนนมแมกโนเลียกิงโกะพลัสมีกิงโกะและ B12 ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะเรียนหรือแข่งขันดื่มทุกวันแมกโนเลียกิงโกะพลัส
อาจจะได้ยินเสียงภายนอกนะคะ เพราะว่า นี่คืออยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่ข้างใน ข้างในห้องคือแบบ ห้อง ก็ไม่สบายนะคะ ก็อยากจะอัดให้ดู เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย ยังไม่มีชื่อนะคะแต่ละตัว
ช่วยผิวนุ่มชุ่มชื่นให้ผิวดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติคลีนเคลียร์
นะคะ นี่
เย็นไหมครับ
เย็นไหมเดี๋ยวก็โอ จากยอดอ่อนไป ยังไงนางก็เป็นพญาพระวงศ์ของเสด็จพ่อ ต้องถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ของพวกเราทุกคน เราไปช่วยเสด็จแม่กันดีกว่า เสด็จแม่ทรงทุกข์ หากแต่ไม่คุยโกนพูดถึงความทุกอย่าง แล้วนางกลั่นแกล้งเสด็จแม่อีก
โอเคนะ
จะเชิญเสด็จพระมเหสีไปไหน ไม่ได้นะพระมเหสีจะเสด็จไปไหนข้าต้องไปด้วย
นี่อันนี้คือตัวต่อไป
เหสีปทุมมา
มันจะเหลืองๆนะเดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆใกล้ๆ
พ่อเจ้าจะพาข้าไปไหน
เดี๋ยวก็รู้จับตัวคุณดาวจะขังไว้ย้ายมันตามมา
พระมเหสีไหมคะพระมเหสีไอ้คุณคะพระมเหสีไปไหน ปล่อยค่ะ ปล่อยค่ะ ปล่อย ปล่อยค่ะข้าจะไปช่วยพระมเหสี
ปล่อยขุนท้าวปล่อยกันเดี๋ยวนี้นะ
อีกสี่คนนี้นะ ไม่ปล่อย ปล่อยไม่ได้ถ้าปล่อยแล้วหนังข้าลายใครจะรับผิดชอบ
ข้าบอกว่าให้ปล่อย
พระมเหสีถูกจับไปแล้วมันต้องฆ่าพระมเหสีข้าแน่เพราะนายอัคนีมันอาฆาตพระมเหสีข้า
บอกมาว่าจะไปทางไหน
ทางโน้น ช่วยพระมเหสีข้าด้วย พระมเหสีของข้าเป็นอะไรไป
เราไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนี่สีจะสวย
จะเผาเรือนข้ารวมทั้งพวกเจ้าด้วย
ไม่โฟกัสเลยนะ จิ้มกันเลย แป๊บนึงนะคะ นะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะ นี่สีมันจะสวย กลิ่นหอมด้วยนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย